ป่นปลาทูอีกแล้วจ้า นางหมักของหมักค่ะปลาทูกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะเนาะโอ้ยแซ่บแท้ๆค่ะเอากันเลยค่ะ กินเลยจ้าสบายดีเจ้า สวัสดีค่ะสุขุสุคนทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศค่ะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับนาตาลีคือเก่าคือหลังพี่น้อง ก็มากินป่นปลาทูคือเก่าของหมักของแซ่บของนัวนางเนาะพี่น้องเนาะมักมักป่นปลาทูนี่ค่ะป่นใส่น้ำปลาแดกซะปันมักแท้พี่น้องแซ่บมาๆมาลองกินลองเบิ่ง นางหมักนะคะ มื้อนี้แม่ก็ปิ้งอยู่ปลาขาว แต่นางโอ๊ยป่นปลาทูแล้วบ่เอาดอกเอาปลาขาวเอาปลาทูดีกว่าว่าซั่นๆ ขัดตาจักหยังมาเข้าตาขัดๆ สิแม่นทาแป้งแล้วแหละ มันเข้าตา แบบว่าเราทาอัน ทาสีตาหลายมันเข้าตาบ่คือขัดว่ะ ถ้าไผอยากผอมก็ กินบักถั่วดินต้ม กับไข่ไก่ยามมื้อเช้า กินก่อนข้าว ยังง้อมาต่อยอื้อ ของหมักกินตลอดปลาทูนะคะ อืม แต่กี้แต่ก่อนเคยไปทำงานอยู่อั่น อยู่กรุงเทพนำเขาเจ้านะพี่น้องเฮ็ดบัตรไปนี่แหละ เลิกงานแล้วไปวันอาทิตย์วันเสาร์เราหยุดงานเลย ไปซื้อแล้วป่นปลาทูน่ะพี่น้อง ไปซื้อป่นปลาทูกว่านาตาลีอยู่แถวอั่น อยู่แถวๆสวนลุมนั่งอยู่ แล้วก็เลาะไปตามคลองเตยเนาะค่ะเนาะไปซื้อนำพวกอั่น ผู้บ่าวพม่าอะนะ ก็แซ่บนะเขาเฮ็ดน่ะพี่น้อง เขาเจ้าตำเองเฮ็ดกับข้าวแบบนี้เขาก็แซ่บไป พวกบ่าวพม่าน่ะ ซื้อซื้อแซ่บ นาตาลีได้ไปติเขาเจ้าว่า เขาเจ้าให้ข้าวน้อยพะนางพุงใหญ่ได้กินหลาย ข้าวเหนียวนะห้าบาทนะ หลายไปหน่อยหนึ่ง ห้าบาทหรือสิบบาทห้าบาทก็ธรรมดาห้าบาทเนาะค่ะเนาะ นั่นก็ซื้อ สามสิบบาทสี่สิบบาทจันบ่อิ่มมากก็เหลือ ถ้าใหญ่กว่าท้อง พวกผู้บ่าวผู้มาป่นแซ่บนะ ไปเจ้าหาเงินเก่งๆพวกผู้บ่าวผู้บ่าวพม่า ไปนั่นก็ไปกับหมู่กับพวกนะไปผู้เดียวนะคะย่างตามถนนนี่แหละ ไปผู้เดียว มีแต่ไปผู้เดียวตลอด แซ่บๆหน้ายังบ่ล้าง อืม กัดหมักพริกพี่น้องเอ้ยแซ่บกระโดด ปลาทูน่ะของหมัก แถมมีวิตามินเนาะค่ะ เรากินอาหารทะเลมันก็ได้วิตามินเนาะจ้ะเนาะ เราก็มาป่นแซ่บๆ ใช้น้ำปลาแดกต้มใช้น้ำปลาแดกแซ่บ นะพี่น้องเนาะ ป่นปลาทูน่ะก็กินสองมื้อเรียนติดนะคะ อันนี้เด้จะมุกปลาแดกง่ายแท้ <laughs> แซ่บแซ่บ ค่อยยำยันยำชุบเจ้าของ ว่ามื้อวานน่ะยำมือเจ้าของยังเจ็บอยู่พี่น้องจะไปเจ็บแท้ ทำหนูกัด คนก็ไกลทางหลายหลาย เด้อ แซ่บๆ อายุก็จะมาเจ้ายิ้มใส่ใครอยู่บางคนเอาเอิ้นน่ะก็ซื่อๆหน้าเลย บ่ได้ยิ้มบ่ได้หัวเอาเอิ้นนะก็พอสิตอบอันนี้ อืม ไม่เอาเผ็ด อืม เขาว่าคนปรุงพริกเผ็ดนี่ ใจเด็ด แม่นาตาลีได้เปิด เผ็ด อาจพี่น้องมาเพื่อนในกรุงเทพ ไปไปขี่รถไฟใต้ดิน ตำพีตำบ่อนะ อ๋อเสียงรถ ตำบิดตำบ่อนะขี่ไปขี่กับพ่อล่า พากันขี่ ขี่ไปจากจากสวนลุมไปอัน ไปลาดพร้าวพี่น้องคือว่าไกล ไกลไปหาลิ้นนำเฒ่าแก่เก่า นางก็ย้านว่าซั่นย้านมันย้านมันลุลงเนาะพี่น้องเนาะ คิดย้าน เพราะได้มันลึกๆเนาะค่ะเนาะลงไปใต้ดินน่ะลึกๆขออนุญาตมาคำเด้อผู้ข้าเว้า ว่าพื้นย้าน ลึกลึก มันลึกลงไปนะพี่น้อง ชัดกิ่มๆลงไป บ่แม่นทำ อันเปรียบเทียบทางบ้านนาตาลีก็ทำปลายไม้ไผ่บ้านลงคิดลงพื้นดินพู้นแหละ บัดนี้ไปขี่อั่นไปขี่รถไฟ เอ็น อี ที เอฟ นะอยู่เทิงข้างบนน่ะพะหลงทางพี่น้อง ข้างบนพะหลงทางบ่จื้อบ่เจ้าของอยู่ไปลงทั่วทีปลงทั่วแดนลงบ่ทันฮอดก็ไปลง อย่ามาย่างมาหาห้อง แทนที่ขี่รถไฟใต้ดินน่ะสิหลงหรือบ่หลง เขามาขี่ อี ที เอส เพราะว่าหลง บ่บ่บ่จื้อว่าเจ้าของลง นางสิลงอัน สิลงสิลงสีลม ถ้าไปลงสีลม มันบ่คือกันเนาะพี่น้องตึกแถวน่ะ จะพากันมาย่างว่าซั่น แต่ว่าขึ้น อี ที เอฟ น่ะคัน แลกเหรียญขึ้นเนาะค่ะเนาะประมาณจั่งซั้นนี่แหละนางก็ บ่เป็นดอก ปึก เบิ่งเขาเจ้าหั้นแหล้ว เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดนางก็เฮ็ดไปนำเขา ที่จริงนาตาลีก็เป็นคนปึกนะคะ เรียนหนังสือบ่เก่งดอก คันว่าพื้นที่ที่เท่าใดในห้องอะที่ เรียนความ ความ ความสูงความได้นะ ที่สี่สิบห้าสิบ <coughs> แล้วก็ที่หกสิบ หมู่ก็ที่หนึ่งที่สองนั่นน่ะที่หกสิบ แล้วพนักผ่านนะพี่น้อง ภาษาไทยนะ ภาษาไทยนะเป็นเบิด นางก็ว่านางเก่งเติบนะคะ ไปในเมืองกรุงเทพน่ะบ่ บ่ได้ค่อยลงนะพี่น้อง บ่ค่อยลง ไปได้เบิด อ่านไปเดะ เขาพูดให้ฟังเนาะค่ะ ขออนุญาตบางคำเด้อ ที่ผู้ข้าล่วงเกินที่ผู้ข้าเว้า บ่ได้ลงนะพี่น้อง ถือว่านางเก่งเติบแล้ววะ แต่ว่านางก็ปูๆปลาๆนี่แหละเรียนหนังสืออยู่บ้านก็ปึกกว่าหมู่ ก็ไปเข้าเมืองใหญ่เขา เขาว่ามาเล่นนำกูแหน่เด้ออยู่หั้นอยู่นี่ กูอยู่ซอยนั้นอยู่ซอยนี้นางก็ไปหา ถูกนะคะ ถูก อ่านป้ายไป ขนาดรถเมล์ขี่แล่นไวบ่ไวนะนางก็ยังว่าก้มส่องก้มส่อง ก้มส่องบ่ฮอดแล้วฮอดแล้วก็สิลง ไปลงถูกได้ นางก็ถูกจบดี หากแต่ว่าเรียนอยู่บ้านน่ะปึกปึก ที่หกสิบที่ห้าสิบลากท้ายค่ะ ที่หนึ่งที่สองที่สามนางไม่เอา เอาที่หกสิบ อ่านได้ ภาษาได้หากแต่ว่าเขียนก็ คันจะ คันตัวสะกดได้ก็เขียนบ่ได้ ก็ธรรมดาเราบ่ได้เรียนเนาะค่ะเนาะ อ่านได้ อ่านได้อยู่หากแต่ว่าเวลาเราสิมาเขียนน่ะ ตัวมันสะกดแรงๆน่ะเขียนบ่ได้ว่าซั่นซะ พอได้อยู่หั้นแหละ พอผ่านว่าซั่นซะ พอบ่หิวข้าวหั้นนะว่าซั่นซะ อืมกินมะเขือก่อน แก่โพดพี่น้อง แก่โพดค่ะ ไม่อร่อยอีก จาง มันแก่แล้ว มาเพื่อนในพังเด้อพี่น้องขออนุญาตบัดคำเด้อ ไม่ล่วงเกินในนะว่าให้ฟังซื่อ อืม ก็ดอกกินน้ำดังยาก่อน แซ่บโพดแซ่บโพขนาดกินสองมื้อเรียนติดยังแซ่บเนาะจ้ะเนาะ อืมผีตบหูทางหลวงทางหลวงพูน ผู้เฒ่าเพิ่นให้เว้าจั่งซี้ มันมันมาถามหาหนทางเพิ่นว่าเขาก็บอกว่า ไปทางพู้นก็เซานะหูเรานี่ หูเรามิ่งมันก็สิเซา ขนาดไปชี้คือเทิงฟ้าน่ะแฮ่งเจ็บนาตาลีเคยแล้วพี่น้อง ดังมิ่งอย่างหูนาตาลีไปชี้ขึ้นเทิงพู้น ชี้ขึ้นเทิงฟ้าเจ็บ แฮ่งเจ็บแน่นเขาเนี่ยมาเว้าใหม่ว่าทางหลวงทางหลวงพู้นโอ้ยก็ ที่ทำภาษา นี่ลืมแล้ว คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จะได้ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม กดมากระดิ่งกดมากระโหลกให้นางเด้อค่ะเด้อนางบ่ฮู้ว่าก็ มากระดิ่ง ก็คือมากระโหลกเนาะค่ะเนาะ สบายดีเจ้าสวัสดีค่ะ